สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานคือเก่าครับผม สำหรับมื้อนี้วันนี้ครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผมนี่ครับผม นี่พ่อแม่พี่น้องครับผม ผักติ้วครับผมพ่อใหญ่ตุ่ยได้มาใหม่ๆสดๆ ครับผม เอาแต่ได้มาครับผมมื้อนี้สิมาพาพี่พาน้องมาเฮ็ด เมนูซุปผักติ้วครับผมซุปใส่ ปลาทูธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อเอาเมนูง่ายๆบ้านๆเฮานี่ครับผมสไตล์พ่อใหญ่ตุ่ยเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งขั้นตอนแรกเลยครับผมครับผมพี่น้องครับผมแต่บ่มีหยังไรดอกครับผมคือสำหรับเครื่องปรุงเฮาสิมาเฮ็ดมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อก็มีปลาทูครับผมปลาทูพ่อใหญ่ตุ่ยใส่ปลาทูสองแพ็คครับผมมาซุปใส่กับผักติ้วเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มีพริกป่นครับผมพริกป่นแล้วก็ น้ำปลาร้าครับผมน้ำปลาร้าแล้วก็เป็นชูรสครับผมชูรสแล้วก็มีน้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มี ต้นหอมสะระแหน่น้อยนึงครับผมแล้วก็มีหอมแดงเด้อพี่น้องเด้อเครื่อง แล้วก็ ต่อไปพี่น้องเดี๋ยวพ่อใหญ่ตุ่ยสิได้นำเอาปลาร้าไปลงหม้อเลยครับผมพี่น้องครับผมหลังจากพ่อใหญ่ตุ่ยได้ตั้งหม้อไว้แล้ว น้ำก็ได้เดือดได้ที่แล้วครับผมพ่อใหญ่ตุ่ยก็จะได้เอาน้ำปลาร้าลงไปเลยครับผม น้ำปลาร้าปึ๊บลงไปหมดครับผม พอเอาน้ำปลาร้าลงแล้วพี่น้องครับผมพ่อใหญ่ตุ่ยก็สิเอาแบบง่ายๆครับผมอาหารบ้านๆเฮาเด้อมื้อนี้เด้อ พ่อใหญ่ตุ่ยก็สิเอาปลาทูลงต้มเลยครับลงไปต้มพร้อมกันกับน้ำปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ครับพี่น้องครับขั้นตอนต่อมาพี่น้องครับผมพ่อใหญ่ตุ่ยได้ข้างหม้อเดือดๆเลยครับใส่น้ำเปล่าลงไปพี่น้องครับผมเฮาสิได้เอาผักติ้วลงต้มเลยครับผม ดอกผักติ้วครับใหม่ๆสดๆเลยครับดอกขาวปุยุดีดีพ่อใหญ่ตุ่ยเพิ่งไปเก็บมาบงหันครับผม ซ้ำนี่พอครับผมใส่หลายเดี๋ยวก็สิกินบ่หมดเด้อพี่น้องเด้อ พอ จักหน่อยหนึ่งครับพี่น้องกะว่าผักติ้วสุกอะพ่อใหญ่ตุ่ยก็สิได้เอาไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อครับผม ครับพี่น้องครับผมหลังจากที่พ่อใหญ่ตุ่ยได้ต้มปลาทูสุกเดี๋ยวเกามาพักไว้ให้เย็นเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อมาที่นี่พ่อใหญ่ตุ่ยจะได้ทำการแกะปลาทูเนื้อปลาทูครับผม โอ้บ่เย็นปานใดเด้พี่น้องเลย ยังร้อนๆอยู่ แกะตัวเนื้อครับผม อันนี้เอาก้างออก ใส่โคกเลยพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮาครับง่ายๆครับผมมื้อนี้เฮ็ดกินง่ายๆเด้อพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับผมหลังจากพ่อใหญ่ตุ่ยได้แกะเนื้อปลา ใส่ลงในโคกแล้วเด้อพี่น้องเด้อพ่อใหญ่ตุ่ยก็สิใส่พริกป่นครับผมพริกป่นพริกลาบของธรรมดานะครับลงสุกครับผม พี่น้องมักเผ็ดส่ำใดก็เผ็ดหน่อยใส่หน่อยเผ็ดหลายใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อครับผม พ่อใหญ่ตุ่ยก็สิได้ทำการตำก่อนครับผม ตอนตำนี่เราก็เอาหอมแดงนะครับลงตำนำพร้อมกันเลย ง่ายๆครับเมนูนี่ ครับผมพี่น้องส่ำนี้โอเคครับผมโอเคเดี๋ยวพ่อใหญ่ตุ่ยก็สิได้ไปเอาผักติ้วที่เฮาต้มไว้ไปปั้นให้สะเด็ดน้ำก่อนครับผมสิได้เอามาใส่เขียงฟักอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับผมหลังจากพ่อใหญ่ตุ่ยได้เอาผักติ้วมาปั้นมาหยังเรียบร้อยเลยเด้อพี่น้องพ่อใหญ่ตุ่ยได้ต้มแล้วครับมันเดือดแล้วครับต้มไว้ประมาณ5 นาทีเด้อผักติ้วเฮาครับผมก็สิได้สุกพอดีคันเฮาต้มโดนมันก็สิเปื่อยเกินไปครับผมมันสิบ่แซ่บครับผม ฟักเด้อบัดนี้พี่น้อง มาฟัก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 หน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ทำการฟักหน่อยหนึ่ง พี่น้องครับง่ายๆครับผมสไตล์บ้านๆเฮา พี่น้องคันบ่ ซุปใส่กับปลาทูพี่น้องมีหอยขมเด้อพี่น้องมีหัวหอยขมเด้อพี่น้อง เอามาซุปใส่กันแฮงแซ่บครับผม ไอ้แม่นหน้าดอก กระเจียวเป็นเอามาฟักๆซุปใส่กันแฮงคักครับผม ครับผมแค่นี้พอครับผมบ่ต้องแหลกแฮงครับเดี๋ยวสิบ่ได้หยังครับผมจากนี้ไป เฮาสิมาใส่ร่วมกันกับปลาทูเลยครับผมมาซุปใส่กันครับ เอาลงไป ในโคกเด้อพี่น้องเด้อ ลงไปในโคก แล้วพ่อใหญ่ตุ่ยสิทำการหั่นหอมก่อนพี่น้องครับผมหั่นหอมไว้ก่อน ก่อนที่สิซุป บ่คือหั่นใส่ลาบเด้อพี่น้องหั่นห่างๆครับผมอันนี้ก็สะระแหน่ครับผม เครื่องก็บ่มีหยังมากมายครับผม โอเคครับผม ทีนี้สิได้มาทำการซุปแล้วครับผมตำใส่กันกับปลาทูเลย พี่น้องตำมันเข้ากันเด้อครับผม ตำ กะว่าเป็นเนื้อเดียวกันครับผมปลาทูกับผักติ้วครับผม นี่ครับผมน้ำปลาร้าที่ต้มสุกไว้แล้วเด้อพี่น้องครับผมน้ำปลาร้านี่เฮาสิหยอดลงไปเลยหยอดกะว่าอย่าใส่หลายพี่น้องเอากะว่ามันพออุจุพอเขียนๆครับผมยังสิแซ่บเด้อพี่น้อง นี่ครับ สิพออุจุดีๆตำพอดีพอดีครับผม บ่ได้ใส่น้ำหลายเด้อพี่น้องเด้อทีนี้เฮาสิมาใส่เครื่องปรุงเลยครับผม ง่ายๆครับผม ชูรสครับผมมักหน่อยใส่หน่อยมักหลายใส่หลายครับผม ใส่หลายๆก็แซ่บครับผม อันนี้น้ำปลาน้อยนึงครับผมเพราะว่าพ่อใหญ่ตุ่ยได้ใส่ไอ้น้ำปลาร้าไปน้อยนึงเดี๋ยวเฮาหยอดน้อยนึงเฮาจะมาซิมที่หลังครับผม หลังจากที่ เฮาเข้ากันกับเครื่องแล้วครับซุปใส่เข้ากันกับเครื่องแล้วเฮาสิได้เอาหอมเอาหยังลงใส่พร้อมกันเลยเด้อพี่น้องครับผม หอมลงใส่เราก็ ซุปซุปซุป ครับผมให้เข้ากันเด้อ กลิ่นหอมห่วยๆเลยพี่น้องพี่น้องบ่ต้องใส่ข้าวคั่วเด้อครับผม คันใส่ข้าวคั่วนี่คือสิไปตัดกลิ่นหอมของ ดอกผักติ้วครับผมสิบ่ได้อรรถรส พ่อใหญ่ตุ่ยลองชิมก่อน แซ่บพี่น้องแซ่บครับผม ครับผมพี่น้องครับผมก็พ่อใหญ่ตุ่ยเฮ็ดออกมาจัดจานจัดหยังเรียบร้อยแล้วก็หน้าตาสิแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อครับผมเดี๋ยวพ่อใหญ่ตุ่ยสิซิมให้เบิ่งเด้อพี่น้องครับ เด้อพี่น้องมามาพี่น้องมาหาข้าวหาน้ำมากินนำกันครับผม นี่ผักติ้วบ้านเฮาแซ่บๆครับผม แซ่บพี่น้องครับ ครับผม นี่ผักพ่อใหญ่ตุ่ยปลูกเองครับผมอยู่สวนเด้อ แซ่บอีหลีพี่น้อง เฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับลูกโดด สำหรับคลิปนี้พี่น้องครับผม ลองเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ นี่คือซุปผักติ้วใส่ปลาทูครับผม ครับผม พี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิมีแค่นี้แหละครับผม พ่อใหญ่ตุ่ยก็จะได้ขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนครับผม ไว้คลิปหน้าเดี๋ยวพ่อใหญ่ตุ่ยสิไปหามาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคือเก่าเด้อ สำหรับคลิปนี้พ่อใหญ่ตุ่ยลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับผม